นี้จะบอกวิธีเปลี่ยนรหัสผ่าน Shopee วิธีเปลี่ยนรหัสเข้า Shopee ใหม่นะคะ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีนะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปกดเปิดแอป Shopee ขึ้นมาก่อนนะคะ กดเปิดแอปเลยค่ะ ให้มองไปที่มุมขวาล่างสุดนะคะ ที่เป็นรูปคนตรงคำว่าฉันนะคะ กดไปตรงคำว่าฉันเลยค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ให้ไปกดตรงคำว่าเข้าสู่ระบบนะคะ พอเข้ามาแล้วนะคะ เบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ ที่เราเคยลงทะเบียนเอาไว้กับ Shopee นะคะ จะขึ้นมาโชว์อยู่ที่ตรงช่องนี้นะคะ ทีนี้ให้เราไปกดลงไปตรงคำว่าลืมรหัสผ่านตรงนี้นะคะ พอเข้ามาแล้วนะคะ หน้านี้ตรงข้างบนนะคะ เขาจะบอกว่าให้เราเปลี่ยนรหัสผ่านนะคะ โดยจะเปลี่ยนได้ 2 แบบนะคะ เราจะใส่ช่องนี้นะคะ เป็นหมายเลขโทรศัพท์มือถือของเราก็ได้นะคะ หรือเราจะใส่เป็นอีเมลก็ได้นะคะ ในคลิปนี้นะคะจะใส่ตรงนี้นะคะ ด้วยเลขโทรศัพท์มือถือนะคะ เดี๋ยวเราพิมพ์เลขมือถือของเราลงไปเลยค่ะ พอใส่เลขมือถือเสร็จนะคะ ให้กดลงไปตรงคำว่าถัดไปค่ะ เข้ามาแล้วเขาจะให้เราใส่รหัสยืนยันนะคะ เพื่อดำเนินการต่อนะคะ เราก็พิมพ์รหัสที่ขึ้นมานะคะ พิมพ์ลงไปเลยนะคะ RFZZK อันนี้นะคะ พิมพ์เสร็จแล้วก็กดลงไปตรงคำว่าตกลงค่ะ เข้าหน้านี้นะคะ เขาจะให้เราใส่รหัสยืนยันนะคะ เดี๋ยวเขาจะส่งมาให้เราที่ SMS นะคะ นี่นะคะ SMS เข้ามาที่เบอร์มือถือที่เราพิมพ์ลงไปเมื่อกี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเอาเลขนะคะ เลขนี้นะคะที่กล่องข้อความของเรานะคะ พอพิมพ์เสร็จนะคะ ก็ให้กดลงไปตรงคำว่าถัดไปค่ะ พอเสร็จปุ๊บนะคะ เขาจะเข้ามาที่หน้านี้นะคะ ให้เราทำการตั้งรหัสผ่านใหม่นะคะ เดี๋ยวเราตั้งรหัสใหม่ขึ้นมาเลยนะคะ พอตั้งเสร็จนะคะ ก็กดคำว่าตกลงค่ะ พอเรากดคำว่าตกลงเสร็จนะคะ เห็นตรงนี้ไหมคะ เขาจะขึ้นมาบอกว่าตั้งรหัสผ่านใหม่เรียบร้อยแล้วตรงนี้นะคะ ก็คือว่ารหัสผ่านที่เราเปลี่ยนใหม่เมื่อกี้นะคะ ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าเราจะเข้าระบบด้วยรหัสผ่านใหม่ได้หรือยังนะคะ เดี๋ยวเราไปตรงช่องนี้นะคะ เราก็พิมพ์รหัสผ่านเข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วก็กดลงไปตรงคำว่าเข้าสู่ระบบค่ะ นี่นะคะบัญชีของเราเห็นไหมคะ เราเข้ามาสู่บัญชีของเราด้วยรหัสผ่านที่เราเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ แค่นี้เองนะคะ วิธีการเปลี่ยนรหัสผ่าน Shopee นะคะ ก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ